Fortuner 2026 Big Minor Change ที่เป็นพื้นฐานเดียวกันลุ้นเปิดตัวตามหลัง Hilux Travo รุ่นใหม่ หลังจากที่ Fortuner ทำตลาดโฉมที่ 2 ไปครบ 10 ปี ตั้งแต่ปี 2015 ในตลาดเมืองไทย โดยโฉมใหม่ที่กำลังจะมา ยังคงใช้พื้นฐานเดิมเฟรมเดิม ลุ้นจับตาถึงงานดีไซน์ ที่จะมีความแตกต่างไปจากรถกระบะ ฉีกแนวรูปโฉมภายนอกภายในทั้งสองโมเดล ที่โฉมปัจจุบันก็มีดีไซน์ที่แตกต่างกันจากกระบะอยู่แล้ว โดย Fortuner โฉมใหม่ คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในต้นปีหน้า 2026 เป็นต้นไปหลังจากนี้ สำหรับ Toyota Fortuner ในด้านการออกแบบของตัวรถ หากอ้างอิงถึงตัวปัจจุบัน พบว่าหน้าตาจะถูกแยกออกไปจากตัวพิกอัพอย่างกระบะ Hilux Revo ซึ่งแน่นอนว่า Fortuner จะต้องมีความหรูที่มากขึ้นอย่างชัดเจน และในด้านออปชั่นอุปกรณ์ก็จะต้องเยอะกว่ารถกระบะอีกด้วย คาดว่าสำหรับ Fortuner 2026 รุ่นใหม่ ก็น่าจะยังคงมีกลิ่นอายความแตกต่าง และยังคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้ ฉีกหนีไปจากรถกระบะให้ได้มากที่สุด ในด้านเส้นสายการออกแบบตัวถังด้านข้าง หลังจากที่กระบะ Hilux รุ่นใหม่ยังคงที่จะใช้เส้นสายแบบเดียวกับกระบะ Revo คงเป็นเรื่องให้น่าติดตามว่า Fortuner ใหม่ จะใช้เส้นสายด้านข้างแบบเดียวกับรุ่นเดิมหรือไม่ ที่จะออกแบบเฉพาะด้านหน้าและหลัง หรือจะลงทุนมากกว่าเวอร์ชั่นกระบะที่จะออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ส่วนงานออกแบบภายในห้องโดยสาร ในด้านกระบะ Hilux Travo รุ่นใหม่แน่นอนว่าจะออกแบบใหม่หมด และมีเส้นสายที่เหลี่ยมสันมากขึ้นถ่ายทอดตามสไตล์ Land Cruiser Prado แฝงความหรูหราและทันสมัย ทางด้าน Toyota Fortuner เดิมที จะออกแบบให้มีความแตกต่างจากกระบะ Revo อยู่แล้ว ซึ่งจะเพิ่มความหรูสไตล์รถ SUV จากรุ่นพี่มากขึ้น ด้วยการใส่วัสดุหุ้มหนังหลายๆชิ้น และใช้โทนสีภายในที่ดูพรีเมียมมากกว่าเดิม และแน่นอนว่าฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มีในกระบะ Hilux รุ่นใหม่ก็จะถูกถ่ายทอดไปยัง Fortuner โฉมใหม่อีกด้วย โดยเฉพาะในส่วนแผงหน้าปัดและชุดหัวเกียร์ที่อาจจะใช้ร่วมกัน นอกนั้นก็จะออกแบบใหม่ให้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สำหรับ Toyota Fortuner ในปัจจุบันแม้ว่าในโฉมนี้จะมีอายุในตลาดครบ 10 ปีแล้ว แต่ยังคงสามารถทำยอดขายในไทยจนครองแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีโมเดลรุ่นใหม่จากค่ายอื่น โดยเฉพาะอย่าง Isuzu Mu X แต่ในภาพรวม Toyota สามารถยืนระยะได้ดีกว่าถึงแม้ว่า ตัวรถจะมีอายุมากกว่าค่ายอื่นก็ตาม กำหนดการเปิดตัว Hilux Travo รุ่นใหม่ จะเกิดขึ้นในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้หรือประมาณเดือนตุลาคม จนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยคาดว่า Fortuner ใหม่ หากอ้างอิงแผนเปิดตัวจากโฉมปัจจุบัน จะเปิดตัวตามหลังกระบะอีกประมาณ 2 เดือน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในไทยในช่วงต้นปี 2026 นี้เป็นอย่างเร็ว ซึ่งในปี 2026 ถือเป็นอีกปีหนึ่งที่จะเปิดตัวรถ PPV รุ่นใหม่หลาย ๆ รุ่นทั้ง Isuzu Mu X รุ่นปรับอุปกรณ์ประจำปี และมีอีกรุ่นที่กำลังจับตามองในไทยอย่าง All New Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่อีกด้วย โดย All New Pajero รุ่นใหม่ก็จะมีดีไซน์ที่จะแตกต่างไปจากกระบะไทรทันใหม่อย่างสิ้นเชิง รอชมว่า Fortuner รุ่นใหม่นี้จะออกมาอย่างไร และจะฉีกภาพลักษณ์จากรุ่นเดิมได้มากน้อยแค่ไหน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง BassMania จะเกาะติดและอัปเดตให้ทราบในครั้งถัดไป